วันนี้น้องตูนมากินข้าวผัดกุ้ง ที่ ร้านวังกุ้ง
ไม่ใช่น้ำปลา
โพแจ้ ชายแม่น้ำท่าจีน อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมโอ้โหวิวสวยงามเดี๋ยวขอดูวิวแนวนอนหน่อย นี่นะ
ก็จะตกมาแล้วเรา
ได้ครับสวยมากนะ วันนี้ก็มากินข้าว ข้าวกับไก่นะย่าด้วย ได้เลยดิ ข้าวผัดกุ้งอาหารเริ่มมา
หรือ
ก็
เป็นข้าวผัดกุ้ง
เป็นแพ ริมแม่น้ำท่าจีน แล้วก็ น้องตูนก็เหมือนเดิม กินโชว์ โอ้โห อะไรนะข้าวผัดปูเหรอครับ
ข้าวปลาครับ
อร่อยมาก
อันน้ำพริกปูไหมล่ะ
เผ็ดมาก
อืม อันนี้น้ำพริกปู
หนูไม่ชอบกินน้ำพริก
เป็น
หนูไม่ชอบกินน้ำพริก
น้ำพริก
อืม
ปูหลน น่ากินมีผักมีอะไรด้วยโอเคเลย ก็น้ำพริกอร่อยเลยนะ
ปูชอบ
บรรยากาศ ริมแม่น้ำ วันนี้ช่วงนี้น้ำลง น้องตูนก็ยังกินเหมือนเดิมหิว มันมีลอตเตอรี่มาขาย
ไม่ต้มดิลูก
เลขอะไรไหมครับเนี่ย
อ๋อมีเลขอะไรเด็ดๆตูนเอาเลขอะไรครับ
เลขสี่
ฮะ เอาเลขอะไรเนาะ
เลขสี่
สี่อะไรครับ มันต้องสองตัวเลขอะไรเนาะเลขอะไร
เลขสี่กับหก
หืม เอาชัดๆ
เลขสี่กับหก
4 กับ 6
<laughs> ไม่มีแล้ว4 กับ 6หมดแล้วครับ
มีไหม อ้าว
ไม่มีแล้วครับเนี่ย 4664เกลี้ยงหมดแล้วครับ
อ๋อ เลขที่บ้านซะด้วย
<laughs>
หลานอุตส่าห์บอก อย่า เอาเลขใหม่เลขใหม่
แล้วศูนย์กับสี่
0กับ4มีไหม
มีครับผม
04มีกี่ใบครับ
นี่ครับ อันนี้อย่างละ2ใบอันนี้มี8ใบข้างล่างก็มีครับเนี่ยอันนี้จะเป็นอย่างละใบครับข้างล่างเนี่ยครับ
04มี04 40นะ
4004นะครับ
มีกี่ใบมาหมดเลย
ครับผม
เอาหมดเลยนะ งวดนี้จัดไป ถูกไหมถูกไหม
หก
อ๋อรอแป๊บนึง งวดนี้04